สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมา โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Pony Love Toys Thai Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว LPS กันทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามีคนขอมานะคะ ก็เป็นคลิป LPS ในวงเล็บตามคำขอนะคะเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกก็เป็นกระต่ายนะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปกันเลย ตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะคะ สุนัข ตัวที่สามเป็นสุนัขเหมือนกันค่ะ ตัวที่สี่กันเลย ตัวที่สี่ก็เป็นมะเหมียวน้อยนะคะ ตัวที่ห้าก็เป็นกระต่ายใหญ่นะคะ ตัวที่หกก็เป็นลูกเต่านะคะ ตัวที่เท่าไหร่ล่ะ ตัวที่แปดก็เป็นแมวน้ำนะคะ ตัวที่เก้าก็เป็นกระต่ายสีม่วงค่ะ ตัวที่สิบนะคะ เป็นนาคค่ะ ตัวที่สิบเอ็ดก็เป็นหมาพันธุ์โกลเด้นนะคะ จะรีบรีวิวนะคะพอเวลาเพราะว่าถ้าเกิดเพราะว่าถ้าเกิดรีวิวนานวิดีโอจะอัปเดตช้านะคะ แล้วมันก็จะรวนนะคะ ตัวที่สิบสองก็เป็นนกฮูกค่ะ ตัวที่สิบสามก็เป็นจิ้งจอกค่ะ เป็นจิ้งจอกรุ่นใหม่นะคะ รุ่นสองพันสิบห้า ต่อไปก็เป็นแมวขาวนะคะ ชื่อกะทินะคะ ก็ก็ เฮ้ย ก็มี LPS เพียงเท่านี้แหละค่ะ เรามีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เราจะลงวิดีโอวันละคลิปนะคะ บางวันก็ไม่ได้ลงนะ ก็บ๊ายบาย แล้วใช้กล้องของ Samsung กล้องถ่ายรูปของ Samsung นะคะ ลง YouTube ก็บ๊ายบายนะคะ จบแล้ว